ไปบางทีกันไปกันไป เศร้าใจจังเลยเล่นมูดอะไรก็ไม่ได้เลย นะ เศร้าใจ ผมอยากได้รับตังค์โดเนทค่าซื้อ โทรศัพท์ใหม่ครับผม ผมอยากได้รับโดเนทครับผมหยอกหยอกผมไม่เอาหรอกครับ ผมไม่เคยทำตัวอย่างนั้นครับผมผมไม่เคยครับผม ดาวสิบห้าในโหมดเดียว มันก็นับดีกว่า วันนี้เราไปไฮไลท์เล่นกันหน่อยดีกว่าครับทุกคน ตื้อตื้อตื้อ ไหนที่ตรงเนี้ยลื่นนะทุกคนเนาะที่ตรงเนี้ยแหละลื่นที่กูเข้าไปในเกมแล้วโอ้โหแลกสัตว์รัสเซียแลกสัตว์รัสเซียเลยแหละ ตื้อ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 ของไหนดีมีเยอะไหมไม่เยอะครับผมเพราะว่าผมแบบว่า เพิ่งสร้างรหัสมาได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนเองครับผม นี่ครับผมเนี่ย ความจริงเล่นมานานแล้วแหละแต่ว่า แต่ละ ไอ ดี แม่งอยู่ไม่ไม่ถึงห้าปีอะแต่ละ ไอ ดี อะแม่งโดนโดนทารุณกรรม ไอ ดี ขาย มันเศร้าครับทุกคน อันนี้ผมเหลือผมเหลือทิ้งไว้นะเพราะว่า เอาไว้เป็นโมเดลไงอืม ไปเราไปเล่นโหมดฟรีสไตล์กันดีกว่า ฟรีสไตล์สิบนาที เออกูรู้เรื่องนี้กูรู้ นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ skin ไว้ครับผม ตึ๊ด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 น้อเป็นไง เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วอารามแท้เลยตรึงจุกูจุกูรูอินเตอร์เนชั่นแนล ว้าวมึงพูดอะไรของมึง clan ผมสามารถเข้ามาได้นะครับผมนี่ครับผม clan นี้นะครับผม เลเวลไม่เยอะครับผมมามาช่วยกันเล่นหน่อยครับผมใครใครที่แบบว่าไม่มี clan อยู่นะครับผม ก็เข้า clan มาก็ภายในสามวันนะครับผมเปลี่ยนชื่อเป็น อาร์ พี ดี ให้ผมด้วยนะถามว่าทำไมพวกนี้ถึงไม่เปลี่ยนชื่อเข้าไปเข้าเป็น วี ไอ พี ของผมนะครับผม ห้าคนนะครับผม วี ไอ พี โอ้ไอสัตว์เอ้ยกดผิด อะไรวันนี้กดมาดูเพื่อนใช่หรือไม่เอาไม่ดู ไปไปไปกดอะไร กดผิดอีกแล้วอะไรของกูเนี่ย ไปไปไปเดี๋ยวคลิปหน้าโมซีซีครับผมคลิปหน้าโมซีซี คลิปหน้าโมซีซีนะครับผม โอ้ผมคันหลัง วันนี้เราจะมาเล่นแต่ปืน ลูกซองกันนะครับผม เราจะเล่นสไนด์ดิ ลำบากลำบนอีกแล้วการคิดแบบนี้ ชึบมาแล้ว ชึบปึ๊บ ผมว่าผมไม่เล่นสไนด์ดีกว่า นี่ลูกซองแล้วก็อ้าว ซองพกครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นซองพกกันนะ มันใส่อะไรได้บ้างวะ อ๋อใส่ได้แต่ผ่านท้ายลืมลืมลืมไม่ได้เล่นนานลืมลืมลืม ผมลืมครับผมลืม ผมพลาดเอง อืมระดับนี้แล้วยาไม่จำเป็นยาไม่จำเป็นหรอกครับ ถือถือปืนผมจะเอาปืนล้านปืนหนึ่งคิวแล้วก็เปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆนะครับผม อุ๊ยอุ๊ยแล้วไงกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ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 มันยิงกูได้ไงเนี่ย โอ้กูหลบแล้วนะเมื่อกี้เนี้ย โอ้โหโอ้โห อะไรวะ ทีคนอื่นแหละตอนตอนเมื่อกี้เนี้ยทีทีผมนะไม่ไม่เคยยิงได้เลยนะทีคนอื่นเขายิงได้ครับทุกคนอะไรเนี้ยอะไรครับเนี้ย เอ้ยเจอเจอคนเจอคน ชิบะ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  ชิบะ โอเคหนึ่งคิวเปลี่ยนปืน หนึ่งคิวให้เปลี่ยนปืนอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆวนวนกันไปเรื่อยๆ อะไรหนุ่ม เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะระยะไม่ถึงเหรอ หัวแตกนะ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  อุ้ยอุ้ยโอ้ ดีนะยังไม่ผิด challenge อ่ะผมผมลืมเปลี่ยนปืนเมื่อกี้นะ มาสองพก โอ้ไม่ไม่ไม่เลี้ยวเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ ไม่ โอ้ย ซองยาเวสองพกเออ โอ้โหแล้วไงกูต้องมาเกิดกับมันอีกแล้วเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้โดนยิงหลังด้วยโอ้ดูดิมันมันช่วยกันทำ damage อะครับทุกคนมันมันไม่เห็นใจผมเลยอะ อะไรกันเนี้ยอะไรกันเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยกูแค้นมาก อะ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 ไรเนี่ยกูอยู่ด้านหลังมึงแล้วมึงยิงกูแล้วกูกูตัดใจแล้วกูว่ากูยิงไม่ไหวจริงๆ ชึบ ชึบ มีไหม Hello guys Hello guys Hello guys เอาไม่อยู่เหรอ ไม่อยู่ก็ได้กูไปก็ได้ โอ้ฝนตกครับผมภาพภาพภาพดำขออภัยด้วยนะครับผมผมปรับแสงไม่ได้เยอะนะ แถมมันฝนตกซะด้วย นี่ไงหนึ่งคิว ฮึบ ฮึบ หนึ่งคิว ไม่ลากหัวแล้วโว้ยเอาเอาเน้นชัวร์ไว้ก่อนโว้ย ลูกสองไม่มี skin ด้วยฟาดลูกสองไม่มี skin ด้วยฟาด ต่อไปปืนนี้ใช่ไหมโอเค เยี่ยมเกิดเยี่ยมเกิด หวัดดีโซมัส อุ๊ยไม่ถึงสองสองพันเมตรอะรู้จักป่ะอู้โดนโดนทุกทางโอ้โหโดนทุกทางเออโดนทั้งหน้าทั้งหลังเลยให้ตายสิ ให้ตายสิดิฉันโดนทั้งหน้าทั้งหลังเลยค่ะ อุ้ยปืนอะไรอะ หน้าไม้เหรอ ไม่นะกูโดนลุม โอเคตายหนึ่ง โอ้ปะโถย เปลี่ยนปืนช้าไปหน่อย เปลี่ยนปืนไวกว่านี้แล้วยิงไวกว่านี้นะโอ้โหเมื่อกี้ผมได้คิวอะ มา เรามาทำ challenge ยิงเปลี่ยนปืนยิงเปลี่ยนปืนนะผม challenge นี้ผมขอท้าคุณ คุณอะไรนะอะไรนะโฟกนะด้วยโฟกนะ ช่อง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  ช่องอะไร โอ้ปะโถยกดยิงไม่โดนคือผมยังไม่ชินนะครับผมความจริงผมมีปุ่มแบบชินนะนะแต่ว่าผมเผลอไปลบเกมไง ไม่ได้เผลอเลยสัตว์กูตั้งใจ ไปไปลบเกมแล้วแม่งปุ่มมัน reset โอ้โหผมจบเลย อุ้ยเหี้ย โอ้ปะโถโอ้โหทำไมมันไม่ยิงกันอ่ะ เฮ้ยเกินไอ้พวกย่อยเหี้ยวเหรอทุกคน เหมือนเหมือนกูสู้กันอยู่สามคนนะเอ้ยเหมือนกูสู้กันสามกับสามคนน่ะ ตายนะตายนะไม่หลบตายนะไม่หลบตายนะ ไม่หลบตายนะโอ๊ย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 ให้ตายโอ้กูกูกูไม่มาละต่อไปนี้กูจะไม่มาตรงนี้แล้วแบบโดนลุมอ่ะโดนลุมสกรรมอ่ะ โอ้ผมเป็นแค่ผู้หญิงตัวน้อยๆนะครับโอ้ทำไมคุณทำอย่างนี้ทำไมคุณทำอย่างนี้กับผม อยู่คนเดียวไม่ว่าอันนี้อยู่กันสองคนอยู่คนเดียวไม่ว่ามา อีโถยตามไม่ทัน วิ่งตัดหน้าไอ้เคียนี่แล้ว กูไม่สนทีมมึงแล้วกูไม่สนทีมมึงแล้วตายเมื่อกี้นี่ตายโอ้ กูนี่อึ้งเลย อึ้งเลยโดนโดนโดนยุ่งอ่ะอึ้งเลยอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เข้าใจไหมคำว่ามิดไม่มีในโลกอ่ะเข้าใจเอ้ยมันยิงไม่ได้อ่ะ ชิบหายโดนเข้าหลังแล้วเนี่ย โดนเข้าหลังนะนี่ กูเปลี่ยนปืนผิดไอ้สัส เปลี่ยนปืนผิดเฉย อืมกระสุนไม่ออกโอ้เกินไปยางได้ไหมไกกูรำคาญยางยาง อืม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 สวัสดีครับสวัสดีครับชักแม็กเปลี่ยนปืน หัวแตก ไม่ได้ลากเลยนะเนี่ยนี่ผมตั้งใจจะไม่ลากนะเนี่ย เราจะมาทำ challenge ห้ามยิงหัวสักหน่อยแม่งโดนหัวเฉยเลยลั่นครับลั่นลั่นลั่น ฮึบโอ้โหทำไมมันไม่ติด stun วะเกินไปเกินไป ขอขอขอคิวด้วยพกสั้นด้วยหัวได้ปะ ขอหน่อยได้ปะ ขอได้ไหม ถือว่าผมขออู้ขอโทษครับขอโทษครับผม ผิดไปแล้วครับ ลากไม่ขึ้นนะลากไม่ขึ้นเอือ คนเราต้องมีผิดพลาดกันมั่งคนเราต้องมีผิดพลาดกันมั่ง เช้าแล้วเช้าเรามามามา มาตอนเช้าผมจะเทปขึ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ถืออย่างนี้เลยถึงถึงจะวิ่งช้าแต่กูก็ถืออย่างเงี้ยเลย เนี่ยที่ผมลงอะติดสตันหนูทุกคนดู ที่กูลงติดสตันที่มันลงไม่ติดสตันว่าแต่ ขอยิงหน่อยขอโอ้โหมันเป็นตี้อ่ะ มันมากัน เป็น ตีมันไม่ตาย คืออะไร โอ้เรื่องมันเหลือหนึ่งนั่นนะ อะไรวะเนี่ยกูจะได้ปิดคลิปไหมเนี่ยโอ้โอ้โอ้โดนตุยโดนตุย ชึบชึบ ยังไม่ยังไม่หัวนะขอขอหัวหน่อยขอหัวหน่อย ขอหัวหน่อยขอหัวหน่อยขอหัวหน่อยครับพี่ชายพี่ชายผมขอหัวหน่อยครับพี่ชาย ไปไปไป มันจะมีคนเพิ่งขึ้นไปนะเมื่อกี้นะ อันนี้ผมขอผิดกฎหน่อยนะผมจะเอาลองพกยิงหัวหัวกูตายกูตายแล้วกูเดาชะตาตัวเองอะเออ ยิงพลาดยิงพลาดโอ้ ตอนตอนนี้กูขอไม่เอาอะไรละตอนนี้กูขอใช้ปืนห้าอะไรก็ได้ขอแค่มันยิงโดนหัว ตอนนี้โอ้ผมโล่งใจเลยอะถ้าแบบยิงโดนหัวเออ แบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าไม่เหมือนในคลิปแรกเลยไม่เห็นเหมือนในคลิปแรกเลยมันมันมันจะแบบว่าเศร้าใจครับผม หัวแตก โอเคครับบ๊ายบายครับผม